โอเคค่ะ ก็กลับสวัสดีมิตรรักแฟนเกมสล็อตทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็มาอยู่กันที่หน้าเกม Way of the qilin นะของค่าย PG นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่กันที่ค่ายเกมของ 1234megagame Slot นะคะทุกคน โอเค วันนี้มากับเกมกิเลนนะ แต่ก่อนที่จะเข้าชมก็ต้องขอเตือนว่าเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะจ๊ะ โอเคปะ วันนี้มากิเลนงบหลักพันนะทุกคน1,009 บาทนะนำโชคนะ โอเค ขอบทแรกนะคะ ประมาณ 20 บาทเนาะ ไป จัดไปจ้า อ่ะลืมเปิดเทอร์โบ เราเปิดเทอร์โบแล้วนะทุกคน 20 กับเทอร์โบนะ ยังนิ่งๆอยู่นะกิเลน โอเค ไปกันเรื่อยๆนะคะทุกคน เคไหมลูก มาแล้ว โอ้โห เสียดายถูกเงินแถวหน้านะ เรือใบ โอเค ขอเรือเลย ขอเรือ โอ้ เร็วมากทุกคนตอนนี้เหลือ500แล้วนะ อ่ะ มา นี่แหละ ถ้าวายมานี่คือจะมาเยอะมากนะทุกคน เหมือนเบท20จะไม่ปังเลยนะทุกคน เอ้า ยังไงเหลือ300เอ้า ไหลจ้าไหลต่อเนื่องลูก เหลือ200นะ โอ้ตายแล้ววันนี้ เราจะขิดไปทุกคน ดูดเกินปุ้ยมุ้ยนะ ปาเบ็ด20ไม่ปัง ขอลองอีกหน่อย ถ้ารอบนี้ไม่ได้เราจะทำการเปลี่ยนเบ็ดนะทุกคน อ่ะ เหลือ100เดียว เอ้า มา นี่แหละของจริงทุกคน วายมาเป็นแผงจ้า มาอีก เลิศ โอ้ย600 โอ้โห วายมาจัดเต็มมากจ้า 800นะยั่วๆถือว่าชุบชีวิตได้นะ100เมื่อกี้10โอ้โห10ไม่ลงนะทุกคน เจเปลี่ยนเป็นวายจ้า ได้ถังทองนะ โอ้โหผักนะผัก คิว เรารีวิวกันแบบตามจริงเลยทุกคน อือหือหมดแผงอือหือหมดแผงอีกวายมาอีกอือหือ เข้าแน่นอน อือหือครึ่งแผง วางขนาดนี้เข้านะ เรียบร้อย ดังได้อีกนะ5ตัวไหม อือหือสเก็ตเข้า5ตัวทุกคน โอเค ก่อนเข้าก็เอาไปก่อน450นะ scatter อีก5ตัวนะทุกคนเอามาลุ้นกันว่าจะได้กี่หมุนกี่ครั้งกี่ spin นะ ปะปะบัวบะนะ อ่ะ9หมุนคูณ3นะ ถ้าคูณเลขคี่เดี๋ยวจะดีนะถ้าคูณเลขคู่จะไม่ค่อยได้นะอ่ะลองดูว่า จะจริงอย่างที่เราบอกหรือเปล่า ฟาดไป ได้กบทองแล้วเมื่อกี้ โอ้โหเสียดายคิวแล้วทุกคน ได้อีก1หมุน ทุกคนเงียบมากจ้า เปลี่ยนเป็น Y ไหมเจลงลูก สวยงามคูณ7คูณอีกคูณ10สวย สวย คิวมาแถว2คิวหรือเจก็ได้โอ้โหไม่ลงสักตัว อุ้ยรอบสุดท้ายแล้วอ่ะ ได้อยู่ คูณได้อีก1,200โอ้ โอ้โห scatter ไม้นี้ bet 20ถือว่าคุ้มมากนะ1,304 บาทจ้า ปังไม่ไหว โอเค ถือว่า scatter แจกค่อนข้างได้นะ ข้างนอกก็แจกนะ แต่ว่าอาจจะไม่หนักเท่าใน scatter นะทุกคน เพราะว่าเราเล่น bet แค่20เนาะ อย่างนั้นลูกสวยมาก ไหล โอ้โห คิวไปเลยจ้า ขอกบข้างหน้าได้ปะ ผักก็ได้ ไม่ได้สักอันเลยนะ 3,300 แล้วทุกคน มา1,000เดียวนะ ได้กำไรไป 2,000 แล้วนะตอนนี้ ลองอัด bet สักหน่อย 30 บาทสิ ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ bet 30สำหรับใครนะที่สนใจอยากจะลองเล่นเกมกิเลนนะ ก็ลิงก์เล่นเกมอยู่ใต้คลิปเลยนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าใครมาดูแล้วชื่นชอบทีเด็ดสล็อตนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องทีเด็ดสล็อตด้วยนะจ๊ะ อยากให้ทำคลิปไหนคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะ เหงาจ้าช่วงนี้ bet 30เหมือนจะได้ก็ไม่ได้ เหมือนจะเสียก็ไม่เสียนะ รอดูกันไปอีกสักนิดนะทุกคน โอ้โห scatter วาย เบาไปนิดนะ ได้ผักอีก เจไหมลูก โอ้โห เปลี่ยนเป็นวาย แตกเบามาก 18 บาทเมื่อกี้งง 3,000 ลดลงอ่ะทุกคน เจน่า เจน่าไหม เปลี่ยนเป็นวาย โอ้ งงง สอง โอ้ มันขาดทุนนะทุกคน ขอเล่นให้ได้ถึง 3,000 แล้วกันเนาะ อัดเบท 50 ไปเลย ไม่ยอม มาแล้วทุกคน 3,000 โอเคจบเลยดีกว่า เพราะว่า ไปต่อนี่มีโอกาสหมดตูดแน่เลยนะ ขออนุญาตออกไปถอนดีกว่านะคะทุกคน โอเคสำหรับกิเลนวันนี้ก็ได้กำไรไป 2,000 บาทนะ ถ้าใครใจใหญ่ก็ใส่ไปเลยนะทุกคน โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ See you next game นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ